พอดีมีลูกค้าถามเข้ามานะครับว่า จะถอดกุญแจนะครับ ขับรถไปแล้วดับดับเครื่องนะครับ แต่คราวนี้นะครับกุญแจไม่สามารถที่จะดึงออกได้นะครับตำแหน่งกุญแจมันอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่ง เอ ซี ซี นะครับ ปกติแล้วนะครับเมื่อเราดับเครื่องนะครับ เราดับเครื่องแล้ว มันก็สามารถ ดึงกุญแจนะครับ ดันมาถึงตำแหน่งล็อกได้นะครับ แต่ครั้งนี้นะครับมันไม่ มันไม่เข้ามาตำแหน่งล็อกนะครับ มันยังอยู่ตำที่ตำแหน่ง เอ ซี ซี อยู่แล้วก็มันไม่สามารถที่จะดึงออกได้นะครับ คราวนี้ให้สันนิษฐาน ได้เป็นสองอย่างดังนี้นะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือว่าให้เราสันนิษฐานว่ามันจะมีเศษผ้านะครับ เศษผ้า หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่เข้าไปใน ร่องกุญแจนะครับ เข้าไปในร่องกุญแจนะครับ จะสังเกตเห็นว่ารถใหม่นะครับ รถใหม่เวลาเราไปเจิมนะครับ ตามความเชื่อตามอะไรของส่วนบุคคลของแต่ละคนครับ มันจะมีสายสิญจน์สายผ้าขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับ บางทีมันก็อาจจะเข้าไปในรูกุญแจก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ให้สันนิษฐานว่าอย่างที่สองนะครับ ก็คือตำแหน่งเกียร์รถนะครับ เกียร์รถอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ ตำแหน่งที่สองนะครับ ให้เรามาดูที่ตำแหน่งเกียร์นะครับ ถ้าตำแหน่งเกียร์มันอยู่ที่ไม่อยู่ตำแหน่ง P นะครับ มันอาจจะอยู่ตำแหน่ง N หรือ ตำแหน่ง R หรือ D ก็ได้นะ ถ้าอยู่ตำแหน่ง R ตำแหน่ง N ตำแหน่ง D นะครับ กุญแจจะไม่สามารถดึงออกได้นะครับ ตำแหน่งเกียร์จะต้องไปอยู่ที่ตำแหน่ง P เท่านั้นถึงจะสามารถถอดกุญแจได้นะครับ อันนี้มันอยู่ที่ตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่ง P นะครับนะครับ ดูสังเกตดูตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าตำแหน่ง P มันจะเอ็นเข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็มาทำแบบนี้นะครับอ่าแตะเบรกนะครับ แตะเบรกนิดนึงนะครับ แตะเบรกแล้วก็ ดันกุญแจไปก่อนนะครับ ดันกุญแจไปเนี่ยให้มันตำแหน่ง on ก่อนนะครับ ให้ให้ตำแหน่ง on พอ on ปุ๊บไฟมันจะขึ้นไฟจะโชว์ นะครับ พอตำแหน่ง on เสร็จปุ๊บ เราก็มาดันตำแหน่งเกียร์นะครับตำแหน่งเกียร์ปุ๊บดันไปนะครับ ดันไปที่ตำแหน่ง P สุดนะครับนี่อันนี้เป็นตำแหน่งอ่าอันนี้อาจจะเป็นตำแหน่ง R เห็นไหมนี่ถ้าเป็น R จะเป็นถอยนะครับ ดันไปตำแหน่ง P นะครับ ตำแหน่ง P คือเกียร์จอดนะครับ เกียร์จอดปุ๊บรถจอดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ มาดึงกุญแจออกนะครับ คราวนี้นะครับ มาดึงกุญแจออกนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ตำแหน่ง เอ ซี ซี นะครับ เห็นไหม ดันมาสุดปุ๊บนะมันก็จะมาตำแหน่งล็อก พอล็อกเสร็จปุ๊บเราก็สามารถดึงออกได้นะครับ